ก็อะไรนะ มันชื่อมวยนี่อะไรนะ ระหว่างเพชรนำโชคกับต้นกล้านะ โอ้โห นี่ ถึงกับขั้นหามลงเปลเลยทีเดียว นี่นะฮะเจ็บปวดมากๆ ก็ผู้ชนะก็นะ อยู่ด้านบน เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศหลังเกมกันเลย อืมมีรับบัตรฉีดด้วยนะฮะ เท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวไปเราตามไปเลย เขาให้ตังค์อีกหมื่นหนึ่งไปเหมือนว่ามีเซียนมวยเขามีอัดฉีดเพิ่มให้อีกหนึ่งหมื่น
มวยคู่ต่อไป
ด้านบน
เป็นมวยคู่ที่เก้าเป็นคู่เอกถ่ายทอดสดทางช่องพีพีทีวีสามสิบหกระหว่างคมเพชรสิทธิ์สารวัตรเสือ น้ำหนัก 122 ปอนด์เป็นฝ่ายแดง กับเพชรพอพิมลศรีน้ำหนัก 122 ปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน
เดี๋ยวรอให้น้องเขาลงมานะ เดี๋ยวเราติดตามหลังเกมกันต่อ อะ น้องเขาลงมาเรียบร้อยแล้วนะขึ้นไปรับอาชีพอีกแล้ว โอเค ไป เดี๋ยวตามไปดูกัน
อ่าแล้วเดี๋ยวถ่ายก่อนไปให้เดี๋ยวถ่ายก่อน
เอาใส่ก่อน
เดี๋ยวเจอใครเนี่ย
ก็เป็นทางเพชรนำโชค
ใช่เอาตึกแดงแน่นอนนี่ไงชื่ออยู่
อ่าเพชรนำโชคสอเจ้าต้องปาจีนนะ เป็นฝ่ายชนะทีเคโอ
อะเลยเลย
ต้นกล้า เสือเก้ามวยไทยนะ โอ้โห ได้รับอาชีพประมาณได้ประมาณ
สวัสดีครับเพชรนำโชคออสตึกแดงใช้สีเสื้ออะไรลูก
ใช้สจโต้งปราจีนครับ
สจจอโต้งมาจีนนะครับอะสัมภาษณ์นักมวยก่อนเป็นไงบ้างน้องชาย
ก็ มาเต็มที่ครับวันนี้ตั้งใจมากครับ
นี่เราวางวางแผนมาแบบนี้เลยไหมโหดโหดมาก
ก็วางแผนมาเตะขาอย่างเดียว
คือตอนซ้อมเนี่ย ถามหน่อยซ้อมซ้อมแบบนี้เลยไหมซ้อต่อยเหมือนซ้อมเลยไหม
ก็ครับลูกพี่พี่แชมป์ก็ให้วางแผนให้ครับ
ที่ค่ายเนี่ยมีใครเป็นคู่ปั้มคู่สอยบ้างครับ
ก็มีเพชรนำชัยครับสุดหล่อแล้วก็เพชรแสนแสบครับ
อ่า แล้ววันนี้ลูกพี่ก็สั่งลุยเลย
ครับ
แล้วก็เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ใช่ไหมฮะเราชนะมากี่ไฟต์แล้วครับ
ครับ สี่ไฟต์แล้วครับ
สี่ไฟต์ติดเลยจำได้ไหมชนะใครบ้าง
ก็ชนะไม้สังคำแล้วก็เพชรอรุณแล้วก็เพชรสังวานครับ แล้วก็วันนี้ครับ ต้นกล้า
เออโหพี่เสมบอกอย่าชนะบ่อยเดี๋ยวไม่มีคู่เออเออเอออ่ะวันนี้ชนะลงมานะครับ ได้อัดฉีดเยอะไหมครับ
ก็สี่สี่หมื่นกว่าได้ครับ
สี่หมื่นอยากจะขอบคุณใครบ้าง
ก็อยากขอบคุณพี่แชมป์แล้วก็สจโต้งครับ แล้วก็ทีมงานครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ค่ายครับช่วยช่วยป้องกันซ้อมมาครับ
เออพี่ถามเป้าหมายต่อไปของเราหน่อยเออเห็นบอกว่ามีชื่อชกในมวยรอบคุณเสือไหมใช่ไหมน้ำหนักเท่าไหร่ฮะ
ใช่ครับ ร้อยสิบสองครับ
สิบสองยังทำได้อยู่ไหม
ทำได้ร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสองก็ทำได้
สิบเอ็ดสิบสองทำได้
ครับผม
รอบปูนเสือครั้งเนี้ยหวังไว้ขนาดไหนแชมป์เลยไหม
ก็หวังครับหวังแชมป์ครับ
ลุ้นแชมป์เลยไหม
แล้วแต่โปรโมเตอร์
แล้วแต่ละเสียง
โอเค
แล้วแต่โปรโมเตอร์เลย
อ่ะพี่ช้างครับโอ้โหลูกศิษย์คนนี้ทำไมดุจังเลยพี่
ครับผม ก็เราทำให้ถูกตลาดครับผม
ครับ
ต่อยให้ได้แพ้ชนะมันเป็นเกมกีฬาครับ แต่ว่าก็ทำให้เต็มที่ครับ
ครับ
ครับผม คราวนี้เด็กก็ตั้งใจด้วย
ที่ค่าย ไอเหมือนแฝดคู่เนี้ยแฝดกันปะ
ครับผมแฝด
ทรงเดียวกันเลยนะ
ครับผม
ตอนซ้อมเนี่ย ซ้อมยังไงบ้างพี่
ก็เด็กมันตั้งใจอะครับเราก็
ครับ
train แก้แก้ไปทุกไฟต์อะครับ ต่อยตัวไหนเราก็แก้ไปทุกไฟต์ครับผม
อืม ครับ
ครับผม
พี่มองอนาคตเด็กคนนี้ยังไงบ้างครับ
ก็อยู่ที่ความตั้งใจของเด็กครับ ก็มองก็
ครับ
มันก็อยู่กับผู้ผลักดันด้วยครับ
ครับ
ผู้สนับสนุนแล้วก็ผู้ผลักดันครับ
ครับตอนนี้สจารุวันเนี่ยมีมีใครบ้างที่ที่พี่แชมป์ดูแลอยู่
ครับ ก็มีเพชรมณีพอหลักบุญ เพชรรุ่งเรือง แล้วก็เพชรแสนแสบ ไอเพชรสุดหล่อแล้วก็เพชรนำโชคเพชรนำชัยครับผม
โอ้หลายคนเหมือนกันแล้วแต่ละคนนี่คุณภาพทั้งนั้นเลยนะพี่นะ
ครับผม ครับผม
อ่าพูดอะไรกับแฟนคลับค่ายมวยสจารุวันหน่อยครับ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับครับ ผมคือทุกไปก็คือเรามาสู้เราทำเต็มที่อะครับ ถึงว่าแพ้ก็มีคุณภาพครับผม
ครับ อืม เป็นค่ายบ้านนอกที่คุณภาพเนี่ยไม่แพ้ค่ายใหญ่ในเมืองกรุง
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ช้างครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับ